สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ย่าจ๋าพามาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่เห็ดหน้าหนาว เห็ดหิมะ ต้นไม้เพิ่นบ่ได้ตายเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ ต้นไม้เพิ่นบ่ได้ตาย เพิ่นมาเกิด เพิ่นน่ะพี่น้อง ประเทศสวีเดน ต้นไม้บ่ตาย เห็ดก็เกิดได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ กำลัง เพิ่นน่ะพี่น้อง หลายเพิ่นก็กำลังอ่อนๆ อ่อๆ เนาะค่ะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เอามาให้พี่น้องชมนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นน้ำแข็งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นน้ำแข็งเลยเด้อค่ะพี่น้อง จ้ะ นี่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ เอายังมีฮอยคนมาเก็บอยู่บ่พี่น้องคะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือเมืองหิมะ เมืองความหนาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ อากาศสิหนาวปานใดก็อยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง บ่อยู่บ่ได้ มันบ่มีบ่อนสิไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เอาความเหน็บความหนาวมาให้กันชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสนามเล่นของเด็กน้อยค่ะพี่น้อง ขณะที่หิมะตกหิมะลงเด็กน้อยก็มาเล่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ อันนี้เลิกงานมาก็เลยมาเอาบรรยากาศเช้าๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็ง เป็นหิมะเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นแข็งเลยค่ะ แข็งโป๊กเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะเพิ่นแข็งโป๊กเลยนะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นน่ะ แข็งโป๊กเลยค่ะ เพิ่นแข็งเลยค่ะพี่น้อง นี่อยู่ใต้หิมะนี่ก็แม่นค่ะพี่น้องค่ะ แม่น พุ้นน่ะหิมะคลุมเพิ่น แข็งโป๊กเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้อง นี่เนาะ เห็ดเพิ่น เพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นสิออกช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เพิ่นออกหน้าหนาวค่ะพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องชมเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดพี่น้องค่ะ เก็บเห็ดค่ะ เห็ดเอ้ยเห็ดเจ้าทำไมไม่หนาว ข่อยมาถ่ายเอาเจ้า ข่อยมาเก็บเจ้า ข่อยทำไมถึงหนาว <laughs> หนาวหนาวหนาว เก็บเห็ดในหิมะค่ะ พี่น้องค่ะ